ครับร้าน ทีเคออดิโอ ลพบุรีนะครับวันนี้มาจัดเซต2x2 ให้กับลูกค้านะครับมีหลายคนถามเข้ามานะครับผมว่าจัดเซตได้ไหมนะครับวันนี้ผมก็เลยมาจัดเซตแบบ 2x2 ให้นะครับประกอบไปด้วย Power 4 Channel นะครับเป็น Pro Eurotech GTR 4800 นะครับแล้วก็ EQ ก้านสั้น 1 ตัว แล้วก็ cross Analog 2 ทาง 1 ตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นตู้เสียงกลาง 2 ใบ แล้วก็ตู้เบส 2 ใบนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูตู้นะครับว่าเป็นตู้สูตรไหนนะครับสำหรับสเปคตู้นะครับก็จะเป็นเสียงกลาง 15 นิ้ว 2 ใบนะครับตัวนี้นะครับสเปคดอกลำโพงก็จะเป็น 15 นิ้วโครงหล่อ แล้วก็ไดแหลมเป็น Neo นะครับแล้วก็ 18 นิ้วนะครับเป็นสูตร B 1000 2ใบนะครับสเปคดอกลำโพงเป็น 18 นิ้วโครงหล่อ 1,200 วัตต์นะครับเซตนี้นะครับ2x2 อยู่ที่ราคา 24,900 บาทนะครับหากพี่คนไหนสนใจรีบทักมาหาผมเลยนะครับ
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเร็ดนึกว่าเข็ดละก็ยัง